ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงชอบหนัง Spider-Man ของ Miles Morales มากขนาดนี้ครับ เหตุผลหนึ่งครับอาจจะเป็นเพราะแอนิเมชันครับที่ปฏิวัติวงการแอนิเมชันอีกเหตุผลหนึ่งครับอาจจะเป็นที่ซาวด์แทร็กของหนัง แต่สิ่งหนึ่งครับที่สำคัญไม่แพ้กันครับก็คือการเขียนการเติบโตของตัวละครของ Miles Morales ครับที่เป็นหัวใจหลักสำคัญที่ทำให้หนัง Spider-Man แบบแอนิเมชันครับประสบความสำเร็จมากขนาดนี้ครับและทำให้คนดูครับตกหลุมรักตัวละครและเรื่องราวครับที่หนังพยายามที่จะเล่าให้กับพวกเราครับ และนี่ครับก็คือการวิเคราะห์ตัวละครของ Miles Morales ครับ รากฐานสำคัญครับในการเขียนตัวละครครับให้มีมิติก็คือ belief want action และ need ครับ จากผู้เขียนหนังสือรางวัลครับ Creating Character Arcs ครับ K.M. Weiland ครับได้เขียนไว้ครับว่า belief ก็คือความคิดหรือว่าความเชื่อของตัวละครครับที่สร้างมาจากประสบการณ์ในอดีตของตัวละคร วัฒนธรรม ค่านิยม และปรัชญาส่วนตัวของตัวละครครับหรือว่า values ของตัวละคร ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันจะมีอิทธิพลหรือว่า influence ต่อวิธีที่ตัวละครครับมองโลกและการตัดสินใจของตัวละครครับ ซึ่ง belief ครับมันจะเป็นตัวที่สร้าง want ขึ้นมาครับสำหรับตัวละคร want ก็คือความต้องการของตัวละครครับหรือว่าเป้าหมายของตัวละคร อย่างเช่นครับการได้รางวัลหรือว่าการเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนี้ครับซึ่ง want ของตัวละครครับมันจะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนเรื่องราวครับของหนังให้ไปข้างหน้าครับเพราะมันจะเป็นสิ่งที่จะสร้าง action ครับหรือว่าการกระทำของตัวละครขึ้นมาครับที่ตัวละครครับจะทำอะไรบางอย่างครับเพื่อได้สิ่งที่เขาเนี่ยอยากที่จะได้มาหรือว่า want ของตัวละครครับซึ่งหลังจากทุกอย่างครับที่เกิดขึ้นตัวละครครับไล่ตามความต้องการของเขาไป ตัวละครครับสุดท้ายก็เจอกับ need ของเขาครับหรือว่าสิ่งที่ตัวละครเนี่ยต้องการจริงๆเว้ยโดยที่ตัวละครครับไม่รู้ตัวครับซึ่งผ่าน need ของตัวละครครับที่เรื่องราวครับจะสามารถนำเสนอข้อคิดของหนังออกเป็น message หรือว่าธีมของเรื่องราวครับซึ่งความแตกต่างระหว่าง want และ need คือ external และ internal ครับ want คือสิ่งที่ตัวละครครับอยากได้ภายนอก แต่ need คือสิ่งที่ตัวละครครับอยากได้ภายในเว้ยพอเราเข้าใจจุดตรงนี้ครับเรามาดูตัวละครของ Miles ในภาคแรกกันดีกว่าครับ Belief ของ Miles ครับในหนังเรื่องแรกครับมีอะไรบ้างครับ Belief ของ Miles ครับในหนังเรื่องแรกครับก็คือการที่เขาเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยยังไม่พร้อมหรือว่าเขาเนี่ยยังไม่คู่ควรครับกับการที่เขาเนี่ยเป็น Spider-Man เพราะเขามองว่าตัวเองครับยังเป็นวัยรุ่นธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอยู่ครับที่ไม่สามารถแบกรับความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ครับความเชื่อและความคิดนี้ครับเกิดมาจากการที่เขาเนี่ยไม่มั่นใจในตัวเอง ความกลัวความล้มเหลวครับและน้ำหนักของความคาดหวังครับที่วางบนหลัง Miles ครับที่สร้างมาจากพ่อของเขาเจฟเฟอร์สันที่พยายามตีกรอบ Miles ครับให้เป็นคนแบบนี้ให้เป็นคนแบบนั้นส่ง Miles ครับไปเรียนที่ Academy ครับเพื่อให้ Miles ครับเป็นเด็กที่พ่อเขาเนี่ยอยากให้ Miles เป็น ซึ่งตัว Miles เองครับไม่ได้อยากที่จะเป็นแบบนั้นเลยสักนิด ซึ่งสุดท้ายครับสิ่งที่ Miles ทำก็คือการหนีปัญหาครับเพราะเขาเนี่ยไม่สามารถที่รับความคาดหวังของพ่อเขาได้ มันเลยทำให้ want ของ Miles ครับคือการที่เขาเนี่ยต้องการใครสักคนครับมาแนะนำเขามาชี้ทางให้กับเขาอย่างลุงของเขาครับในตอนต้นเรื่องและ Spider-Man ต่างๆครับที่สอนเขาถึงวิธีการเป็น Spider-Man ซึ่งทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ครับ เพราะ Miles ครับเชื่อว่าถ้าเขาเนี่ยมีคุณครู มีคนที่ช่วยนำทางเขาเนี่ยเขาก็จะสามารถหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดครับหรือว่า mistake ที่เขาได้ทำมา และสามารถรับความคาดหวังที่คนอื่นครับไว้บนหลังของเขา ไม่ว่าจะเป็น The Original Peter Parker ครับที่ตายไปในต้นเรื่อง ที่ฝากให้ Miles ครับเป็นคนที่จะหยุด The Collider ครับและ Jefferson พ่อของเขาครับพอไปแบบนี้ครับ action หรือว่าการกระทำของ Miles ครับตลอดเรื่องคือการที่เขาเนี่ยพยายามตาม Spider-Man คนนู้นคนนี้ไป โดยที่เขาเนี่ยพยายามที่จะเรียนรู้วิธีการเป็น Spider-Man ที่ถูกต้องตามทุกคนครับที่เคยเป็น Spider-Man ไม่ว่าจะเป็น Gwen ไม่ว่าจะเป็น Peter B. Parker ครับแต่สุดท้ายครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Miles ครับเป็นได้แค่เด็กคนหนึ่งครับ ที่พยายามเลียนแบบฮีโร่อย่าง Spider-Man ที่ดูไม่เหมือนฮีโร่เลยสักนิด เขาพยายามดิ้นรนเพื่อให้เขาเนี่ยเข้ากับ Spider-Man คนอื่นได้ สุดท้ายครับ Miles ก็ยังเหมือนเดิมครับ เขาก็ยังวิ่งหนีปัญหา วิ่งหนีทุกอย่าง แม้ตอนนี้เขาสู้อยู่เนี่ยเขาก็ยังวิ่งหนีอยู่ จนสุดท้ายครับมันก็ทำให้คนอื่นครับต้องมาเดือดร้อนจากการกระทำของตัวเขาเองครับ อย่างลุงของเขาครับที่ตายไป และ Spider-Man คนอื่นๆครับที่ต้องมาช่วยเหลือเขาตลอดเวลา จนสุดท้ายครับจากทุกอย่างที่เกิดขึ้น Miles ก็ถามพีเตอร์ครับว่า
When will I know I'm ready?
และพีเตอร์ครับก็ตอบกลับไปว่า
You won't. It's a leap of faith. That's all it is, Miles. A leap of faith.
และนี่ครับก็คือ message ที่ทรงพลังและมีความหมายมากครับ เพราะมันก็จะมีเด็กหลายๆคนครับรวมถึงตัวผมเองด้วย ที่เรามองไปในอนาคต และถามตัวเองตลอดเวลาครับว่าเฮ้ยเราพร้อมยังวะเฮ้ยเราจะทำได้ไหม ซึ่งคำตอบครับอาจจะเป็นเรายังไม่พร้อม เพราะเรายังเป็นเด็กอยู่ แต่คุณไม่สามารถที่จะรอรอแล้วก็รอไปเรื่อยๆครับรอให้อยู่ดีๆมีพลังวิเศษอะไรบางอย่าง เข้ามาที่ทำให้เราเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่กลายเป็นผู้ใหญ่ในทันทีเว้ยใช่ครับ มันเริ่มจากการที่เราเนี่ยต้องเลิกวิ่งหนีปัญหา เลิกวิ่งหนีจากความรับผิดชอบที่เรามี และเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้ครับ คุณไม่รู้หรอกครับว่าคุณจะทำได้ไหม ถ้าคุณไม่ลงมือทำมันจริงๆ คุณอาจจะล้มเหลว แต่มันก็อาจจะดีกว่าการที่คุณเนี่ยวิ่งหนีปัญหาไปวันๆถูกไหม และนี่ครับคือสิ่งที่ Miles ครับได้เรียนรู้จากทุกอย่างที่เกิดขึ้น จนสุดท้ายครับเขาก็ได้มีโอกาสที่ได้ยินพ่อเขาเนี่ยพูดให้กำลังใจเขา หลังจากที่ลุง Miles ครับตายไป
I see this spark in you. It's amazing. It's why I push you, but it's yours. Whatever you choose to do with it, you'll be great.
มันเป็นสิ่งที่ทรงพลังครับและกินใจมากๆ เพราะมันเป็นจุดที่พ่อเขาเนี่ยได้ตัดสินใจครับหยุดพยายามตีกรอบไมล์ส์ครับให้เป็นแบบนี้ให้เป็นแบบนู้น และสุดท้ายครับเจฟเฟอร์สันครับเขาก็เปลี่ยนไปให้กำลังใจลูก และสิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือไมล์ส์ที่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาที่ถาโถมเข้ามาใส่ตัวเขา มันเป็นการเขียนการเติบโตครับของตัวละครที่มีความหมายครับและกินใจผู้ชม ซึ่งทุกอย่างครับก็มารวมตัวกันครับกลายเป็นฉาก Leap of Faith ที่ทรงพลังที่ทำให้คนดูครับขนลุกซู่ไปทั้งหมดเป็น masterpiece ครับ ซึ่งมันทำให้ตัวละครของ Miles ครับมันสามารถเป็นตัวละครที่มีมิติครับและทำให้คนครับตกรักตัวละครตัวนี้ครับเพราะเราทุกคนครับสามารถเห็นตัวเองที่สะท้อนในตัวละครของ Miles Morales ได้ครับ คำถามที่ผมมีครับก่อนเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ครับก็คือหนังเรื่องนี้ครับจะ expand หรือว่าขยายตัวละครของ Miles Morales ยังไงครับคำตอบครับก็คือหนังเรื่องนี้ครับได้หยิบเอาประเด็นเรื่อง Canon มาเล่นครับซึ่ง Canon คืออะไรครับ Canon คือเหตุการณ์ต่างครับในชีวิตของ Spider-Man ทุกคนครับที่มันต้องเกิดขึ้นเพื่อให้มิติครับของพวกเขาเนี่ยดำรงอยู่ต่อไป เหตุการณ์เหล่านี้ครับมักจะเป็นเหตุการณ์ที่เศร้า อย่างเช่นครับลุงของ Spider-Man ครับก็ต้องเสียชีวิต หรือพ่อเขาเนี่ยต้องเสียชีวิตเพราะพยายามช่วยเด็กคนหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์สำคัญเหล่านี้ครับและเหตุการณ์อื่นที่เกิดขึ้นในแต่ละมิติ เป็นสิ่งที่เชื่อมโยง Spider-Verse ครับเข้ามาด้วยกัน ความพยายามเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ canon ต่างๆครับมันอาจจะส่งผลบิดเบือนอนาคตของมิตินั้นๆ ซึ่งสุดท้ายครับมันอาจจะทำให้มิติเหล่านั้นล่มสลายครับซึ่งมันอาจจะมีผลกระทบกับ Spider-Verse ครับหนังครับก็นำเอาประเด็นนี้ครับมาเปลี่ยนให้เป็น philosophical conflict ขึ้นมาครับผ่านตัวละครของ Miles Morales และ Miguel O'Hara ครับ philosophical conflict ครับคืออะไร philosophical conflict ครับให้ผมอธิบายง่ายก็คือความคิดหรือความเชื่อของตัวละครครับที่ขัดแย้งกัน ซึ่งในหนังครับ Miguel O'Hara ครับพยายามยับยั้งไม่ให้ Miles ครับไปแก้ไขเหตุการณ์ canon ครับที่พ่อเขาเนี่ยโดนสปอตฆ่าตาย เพราะมันไม่ใช่ canon เพราะการที่ Miles ครับจะช่วยพ่อเขาเนี่ยมันจะทำให้ไทม์ไลน์ canon เนี่ยมันเสียไป และอาจจะมีผลกระทบครับกับมิติอื่นๆครับซึ่งสำหรับมิเกลโอฮาร่าครับมิเกลคิดว่ามันไม่ถูกต้องครับที่จะช่วยคนคนหนึ่งดีกว่าที่จะช่วยมิติทั้งมิติอะไรประมาณนี้ครับแต่ยังก็ตามครับ Miles ครับก็คิดต่างครับ Miles คิดว่าเฮ้ยเราต้องช่วยเขาสิ คนคนหนึ่งกำลังจะตายครับ เราต้องช่วยเขาสิ canon ไม่ canon ก็เรื่องของมึงดิกูจะช่วยพ่อของกู ซึ่ง message ครับที่เราได้จาก Miles ในหนังเรื่องนี้ครับที่หนังเนี่ยพยายามขยายเพิ่มเติม คือการที่ Miles ครับอยากที่จะเขียนเรื่องราวของเขาใหม่ ทุกคนยังจำได้ไหมครับว่าหนังเรื่องแรกครับปูเรื่องที่ Miles เนี่ยเป็นคนที่ถูกตีกรอบให้เป็นแบบนี้ให้เป็นแบบนู้นหนังเรื่องนี้ครับก็ขยายประเด็นเพิ่มขึ้นไปอีกครับในการที่หนังครับเล่นเรื่องที่ Miles ครับเลือกที่จะเป็นแบบนี้ อยากที่จะทำแบบนี้ อยากที่จะเป็น Spider-Man แบบนี้ครับในแบบที่เขาเนี่ยอยากที่จะเป็นใช่แล้วครับมันเป็น message ครับที่ทรงพลังมากครับที่มันมอบให้กับคนดู เพราะมันสอนคนดูครับว่า you are in charge of your own life, you are in charge of your own story คุณเป็นคนกำหนดเรื่องราวและชีวิตของตัวคุณเองครับทำไมคุณต้องให้คนอื่นครับมาบงการว่าชีวิตคุณต้องเป็นแบบนี้ ชีวิตคุณต้องเป็นแบบนู้น คุณเป็นคนที่จะเขียนเรื่องราวของคุณเองครับ และนี่ครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่คนดูครับสามารถเห็นตัวเองครับที่สะท้อนในตัวละครของ Miles Morales ได้แล้วครับ และนี่ครับคือสิ่งที่ผมพยายามพูดในทุกๆคลิปครับที่หลายคนคิดว่าผมเนี่ยอคติกับหนัง Marvel ในสมัยนี้ ผมไม่ได้อคติครับ ผมแค่ไม่ชอบและเบื่อหนังที่ไม่ได้เขียนให้ตัวละครครับมี character development หรือมีการเติบโตของตัวละครครับที่แฝงไปด้วยความหมายอย่างที่ Marvel ครับเคยทำมากับเรื่องราวของ Iron Man และกัปตันอเมริกาครับ เพราะสุดท้ายครับ หัวใจของหนังซูเปอร์ฮีโร่ครับสำหรับผมอยู่ที่ตัวบทอยู่ที่ตัวละครครับ ที่มันจะสามารถเป็นฮีโร่ให้กับเราในจอและนอกจอครับ สุดท้ายครับ Miles Morales ครับ และ Spider-Man Into และ Across the Spider-Verse เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ที่ทำให้เห็นถึงความสำคัญครับ ในการเขียนตัวละครในหนังซูเปอร์ฮีโร่หลายๆคนครับ เดี๋ยวนี้ชอบพูดนะครับว่าเริ่มเบื่อหนังซูเปอร์ฮีโร่แล้ว แต่จริงๆครับ เราทุกคนไม่ได้เบื่อหนังซูเปอร์ฮีโร่เว้ย เราแค่เบื่อหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่สนใจในการเขียนตัวละคร และเรื่องราวที่แฝงไปด้วยความหมายมากกว่าครับ เพราะ Spider-Man แบบแอนิเมชันทำให้เราเห็นครับว่าเราทุกคนก็ยังคงรักหนังซูเปอร์ฮีโร่ดีๆ แบบนี้อยู่เหมือนเดิมครับ